ไม่ใช่พาวไม่ใช่ ไม่ใช่ tower อันนี้ มันต้องแบบ มีอะไรเยอะ กว่านี้ ฮ่า เหนื่อยใจ ต้องมาตามหา ถ้างั้นเรามาเล่นแบบเวกกี้วิสาดกันเลย ตัดเข้า โอเค แล้วเราก็เข้ามาณที่แห่งนี้แล้วแต่อย่างแรกเลย แลก ที่เห็นเลเวลสิบสามเพราะ เออ คือเพราะเราแอบแอบเข้ามาเล่น หืม ถ้าเกิดว่าเราเลยก็คือจบเลยใช่ไหม <laughs> ถ้าไม่มีหม้อก็คือจบ ตอนนี้เราก็มาเกิดใกล้ทะเล ทะเลทรายด้วย อยู่ไหนเนี่ยหม้อ รอ รู้เลย ไม่ แล้วที่อันนั้นมันคือเอียง ที่เข้ามาตั้งหนึ่งสัปดาห์ <laughs> เราหา ก็คือทัวร์ไม่ได้มาหลายรอบมากแหละ คราวนี้เราต้อง ไม่พลาด ถ้าได้ทัวร์ปุ๊บ ก็คือถ้าเทศกาลนี้จบก็คือ เราจะไม่มีหัวกะโหลก อ่า แล้วก็ของก็จะก็จะครบนะ แจ็คโอเรนเทิลก็จะไม่มีแล้ว หรือเรียกกันสั้นๆว่า ฟักทอง เดี๋ยวขอไปหาวิธีก่อนนะคะ ก็จะตัดฉากออกไป ตัด โอเคนะทุกคนสรุปก็คือ ไม่เอาดีกว่า เราจะกลับมาในโลกความเป็นจริงก็คือเราจะมาแต่งตัวกันเหมือนเดิม โอ้โห นี่นะทุกคน อันนี้ก็ได้มาจากอวตารนี้นะ อ่า แล้วเราก็จะมาเริ่มเอากันเลย เราจะมาใช้สีผิวนี้ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งอ้าวทำไมไม่หยุด อ่า ไม่ไหวแล้ว ต้องเล่นความเร็วเกม Roblox นี่เวลาเล่นแมปทีไรนะ แลก ไหนมาลองดูหน่อยสิ จะลื่นจริงหรือเปล่า คือมันน่าจะเป็นฟิลเตอร์ไม่ก็ของตกแต่งอะ เพราะว่าใน Brookhaven ใช่ไหม โอ้โห แลก แบ็กกี้วิครับ แลก โอเค รอ นานแบบนี้น่าจะแบบ <sighs> โอเค ไหนลองเปิดเกมมาหน่อยสิ เอาเปิดสิ เราจะมาแบบ ลองเล่น obby สัก obby หนึ่งแล้วกันนะ obby ไม่ใช่ obby ออกคีฮิชินออกคีฮิชิน ปอซีนาบอนปอซีนาบอน อัตโตโยโรอัตโตโยโร ปอซีนาบอนปอซีนาบอน อัตโตโยโรอัตโตโยโร ตื่นตื่นตื่น ว้าว นี่คืออะไร โอเค ไหนมาลองเล่นอันนี้หน่อยสิ แบบนี้ โอ้โห ไม่ไหว รอ ถ้ามันหนักขึ้นกว่าเดิมนะ โอ้ย ไม่ใช่ฟังก์ชันนี้แล้ว คือแอปไหนก็ดีอะ แต่ว่า Knock Booster ดีโคตร มาไหน ไหนเขาว่าเร็ว นี่ เห็นไหม หนักกว่าเดิมอีก โอ้ย ยา นี่คุณสา กระโดดไป ฮ่า มันเกลียนชัดๆ ไม่ คือมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เพื่อ ไหนก็บอกว่ามันเร็วขึ้น ปะโถ แซง เอา คือมันจะมีสักแมปหนึ่งไหมที่แบบ ทำให้ลื่นๆนะ ถ้าใครมาดีนี่ โอเค ใจเย็นๆ ใจร่มๆ <laughs> เราลองไม่ใส่อะไรไปดูไหม ใช้อวตารนี้เลย มาดูกัน จะแหลกไหม อา เอ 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 โอ เอ อี โอ เอ อี โอ เอ อา เอ โอ ฮ่า ฮ่า เข้ามาแล้วสีผิวเป็นแบบนี้ ช่างมัน ยา ก็พอลื่นอยู่ รู้สึกเหมือนตัวเบาขึ้นเลย <laughs> เรามาลองใช้ชิปล็อกดู คืออยากได้แบบ สักอันนึงอะที่มันลื่นๆ คือคนมาคลองกันในเพียบเลย อ้า ตรงนี้มันเสียนชัดๆเลยขั้นที่สามเนี่ย ไม่ใช่แล้วชิปล็อก ฮือ คือมันไม่ได้อยู่ที่ชิปล็อกหรอก มันน่าจะอยู่ที่มือถือซะมากกว่า เพราะถ้ายิ่งลื่นใช่ไหมแล้วก็จะยิง หัวร้อนแล้ว หัวร้อนมาก หัวร้อนสุดๆ ไม่ไหวแล้ว ถ้าหล่นอีกนะจะกดออกเลย คอยดู ย่าโอ้ยกว่าจะได้ เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยบอกที ว่าทำไมอันนี้มันตกไป ใครก็ได้ ลองไม่ใช้ชิปดู ไหนดูสิ ด่านกระโดดกระโดดที่มันจะผ่านได้ไหม <laughs> ก็เห็นหลายคนนะนี่ ก็ ไม่ไหวแล้ว อย่าลืมลดเสียงด้วยนะ ไม่ไหว จบคลิป จบ จบ ว่าแล้วขอไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน จะเล่นแบบบลูเพเว่น ไปแล้ว